ใครหา Toyota Camry นะฮะ Hybrid ตัว Navigator ปี สองพันสิบเจ็ด โฉม Minor Change อยู่นะฮะ ราคาดีๆนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยนะฮะ นอกจากจะสภาพดีแล้ว ในการรีวิวของผมเนี่ยนะฮะ บอกได้เลยว่า ไปรีวิวตอนที่รถถอดทุกอย่างออกหมดเลยนะฮะ ให้เห็นกันแบบ Exclusive ทุกซอกทุกมุมกันเลยนะฮะ ใครสนใจดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะวันนี้อยู่กับรถ Toyota Camry นะครับ สองจุดห้า HYBIRD เป็นตัว Navigator ปี สองพันสิบเจ็ด ในโฉม Minor Change นะฮะท่านผู้ชมรถคันนี้เป็นสีฟ้าเห็นไหมครับสวยงามลงตัวเลยนะฮะ ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงเนี่ยนะฮะ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ผ่านไปแล้ว เจ็ด ปี เลขไมล์ใช้งานไป หนึ่งแสนสี่หมื่น โล ค่าเฉลี่ยในการใช้งานปีหนึ่ง สองหมื่น โลถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยนะฮะท่านผู้ชม วันนี้ราคาเหลือแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หายไปล้านหนึ่งท่านผู้ชม ใครสนใจนะฮะอยากได้รถสภาพดีนะครับ ต้องคันนี้เลยราคาดีด้วยนะฮะ ราคานี้บอกได้เลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี มาเริ่มจากด้านหน้าท่านผู้ชม ตัว Minor Change เนี่ยนะฮะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับมีไฟ Daytime มาให้ไฟเลี้ยวแยกโคมออกมานะฮะท่านผู้ชมไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะฮะกระจังหน้าสวยงามครับ โลโก้ Toyota นะฮะหรือว่าโลโก้สามห่วงมีสีฟ้าแทรกอยู่ด้านในบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองครับท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปนะฮะ ไปดูโครงสร้างของรถคันนี้ตอนที่มัน กำลังทำความสะอาดอยู่ไปเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะฮะเจ้าคันนี้เนี่ยนะฮะตอนนี้จอดอยู่ในโรงบิวนะฮะปรับสภาพนะครับก็คือสปาภายในช่วงลงช่วงล่างนะฮะก็เรียกง่ายๆว่าเตรียมความพร้อมนะฮะผมถือโอกาสมารีวิวนะครับเพราะว่าในขั้นตอนนี้เนี่ยนะฮะลูกค้าบางท่านนะฮะไม่เคยเห็นนะครับในความคิดของผมเนี่ยนะฮะบอกอย่างนี้เลยรถที่เข้าบิวเนี่ยนะฮะเราก็จะแกะมาฟอกทุกสิ่งทุกอย่างเลยฉะนั้นการทำคลิปเนี่ยนะฮะจะเห็นโครงสร้างของรถแบบ แบบที่แท้จริงเลยนะฮะซึ่งเวลารถไปบิวแล้วเนี่ยนะฮะไปตั้งขายแล้วเนี่ยมันไปรื้อไปแกะเพื่อถอดดูเนี่ยมันยากฉะนั้นเนี่ยดูแบบนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชม ผมคิดว่าดีมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังจะซื้อรถอยู่นะฮะจะได้เห็นว่าเออภายในของรถคันนี้เนี่ยนะฮะ ใต้พรมพื้นลงไปเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะฮะอย่างเช่นคันนี้อ่ะเดี๋ยวไปรีวิวกันเลยนะครับท่านผู้ชม เริ่มจากนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยนะฮะ ด้านหน้าเดี๋ยวผมไม่รีวิวแล้วกันนะฮะ อ่า เพราะว่ารีวิว ไปรีวิวตอนเปิดคลิปดีกว่านะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูโครงสร้างเลย เริ่มจากฝากระโปรงหน้า นะฮะ มา โอเคครับท่านผู้ชมนะฮะ ผมเปิดฝากระโปรงหน้าแล้วนะฮะ สตาร์ทเครื่องอยู่ด้วยนะ ดูความเดิมของฝากระโปรงก่อน นะฮะ เนี่ยความสม่ำเสมอของสีนะฮะ เป็นสีฟ้ารถคันนี้เป็นสีฟ้านะฮะ ภายในก็เป็นสีฟ้าแต่จะไม่เงาเห็นไหมฮะ มันจะไม่มีความเงาเหมือนกับสีภายนอกนะครับ นี่เห็นไหมพลาสติกยังอยู่ครบนะฮะ สันลอนการขึ้นรูปเห็นไหมครับ เม็ดอาร์คสติกเกอร์ เห็นไหมฮะคำเตือนต่างๆเนี่ยฮะอยู่ครบเลย สันลอนเม็ดอาร์ค และดูตะเข็บ ตะเข็บเดิมๆนะฮะท่านผู้ชมลูกยางฉนวนกั้นความร้อนยังอยู่ครบเลยนะฮะ นี่คือฝากระโปรงเดิม ไล่เรียงมาเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมมันมีสันมันมีลอนเห็นไหมครับ การขึ้นรูปแล้วมีเม็ดอาร์คอยู่ อ่า นี่มีตาปั๊มโตโยต้าเห็นไหมครับ ชัดเจน นะฮะน็อตยึดฝากระโปรงนะฮะท่านผู้ชมจากที่ผมสังเกตดูแล้วเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าเคยมีการแกะมีการถอดมาก่อนนะฮะ อ่า ฉะนั้นเนี่ยมันชนมาหรือเปล่านะฮะ หรือว่าแกะแค่ทำสีแค่เคมสีก็ดูตามมาเลย เริ่มจากซอกก่อน ซอกเดิม เห็นไหมฮะ ซอกเนี่ยแบบนี้แกะพลาสติกออกเห็นชัดเลยเห็นน็อตแก้มเลย ปกติจะไม่เห็นนะ มันจะมีพลาสติกสีดำครอบอยู่นะ แต่ตอนทำความสะอาดเราจะแกะหมดเลยนะฮะ นี่เห็นไหมน็อตแก้มตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามแบบนี้เดิม ไม่มีแกะ ซุ้มโช้คต่างๆ ดูความสม่ำเสมอของสี สีเป็นเนื้อเดียวกันนะ หัวซุ้มโช้คเนี่ยกับภายในแก้มเนี่ยกับคานเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมีสัญลักษณ์เก้าแล้วก็เลข R เก้า อาร์ เห็นไหมไล่เรียงมาเนี่ย ปกติมันจะมีฝาครอบอยู่ไง เราจะมองไม่เห็นนะครับ แบบนี้ดี ไล่เรียงมาจนถึงคานปีกนกด้านขวา นี่ เก้า อาร์ ชิ้นเดียวกัน เห็นไหมครับ รอยต่อกับคานหน้า นี่คานหน้า รูกลมๆนะฮะ ความสม่ำเสมอของสีเลขเก้าเห็นไหมครับ อ่า กระเดื่องล็อกฝากระโปรง จากตรงนี้เนี่ย พอแกะพลาสติกออกแล้วก้มมองไปเลยจะเห็นคานตัวนี้ นี่ เนี่ย เป็นเหล็กกล่องตัว อ่า เหล็กกล่องมีความโค้งรับกับกันชนหน้านะ ท่านผู้ชมมันจะยึดอยู่กับหัวแชสซีทั้งสองข้าง เดิมๆแบบนี้ ไม่ชนแน่นอน รถเนี่ยชนไม่ชนอยู่ที่คานหน้า นะฮะสำคัญ นะครับ อ่า แล้วก็ไล่เรียงมาจนถึงคานปีกนกด้านซ้าย เมื่อกี้ เก้า อาร์ นี่ เก้า แอล เห็นไหม ชัดเจนไล่เรียงมาเลยนะฮะท่านผู้ชม จนถึงน็อตแก้มด้านซ้ายเห็นไหม อ่า ตัวที่หนึ่งเนี่ยคานใน นะ เก้า แอล น็อตแก้มดูไปพร้อมๆกันเลย จนหัวซุ้มโช้ค marking ยังอยู่เม็ดอาร์คไล่เรียงไปจนถึงซอก ไล่ขึ้นมาจนถึงน็อตยึดฝากระโปรง คันนี้ไม่ชนแน่นอนนะฮะท่านผู้ชมล้านเปอร์เซ็นต์ด้านหน้า อ่ะมาดูเครื่องยนต์ครับ นี่คือเครื่องยนต์นะฮะอ่าของ Toyota เขานะฮะเป็นไฮบริด Synergy Drive นะฮะท่านผู้ชมเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเบนซินบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ ตัวนี้ให้พละกำลังสูงถึง สองร้อยห้า แรงม้า นะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที นะฮะท่านผู้ชมเดินนิ่งๆเรียบๆเลยนะฮะเห็นไหม ไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มฝาสูบเห็นไหมครับมาดึงก้านขึ้นมาให้ดูเลย นี่เห็นไหม เดิมๆเลยท่านผู้ชม น้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายเลย นะครับสรุปให้เลยครับ Camry คันนี้โครงสร้างด้านหน้าเนี่ยนะฮะเกรด A แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ท่านผู้ชมมาถึงช่วงล้อนะฮะกำลังถอดล้อแม็กเลยเป็นแม็ก เจ้าของเดิมใส่มานะครับผม มันอ่านว่า R ใช่ไหม R Emotion นะฮะ R สีดำนะครับตัวนี้มาพร้อมกับยางเลนโซ่ ซีรีส์ของยางนะฮะ สองสี่ห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด ปีของยางสัปดาห์ที่เก้าปีสองพันยี่สิบสองนะฮะดอกยางยังลึกอยู่เลยดูหน้ายางท่านผู้ชม อ่าเลนโซ่นะนี่เลนโซ่สะพานยางยังไม่ถึงนะท่านผู้ชมใช้ได้อีกยาวๆเลยนะ อ่าเนี่ยครับเห็นแบบนี้สบายใจเลยนะทีนี้อ่ะกิ้งหน่อย อ่ามาดูนี่ท่านผู้ชมช่วงล่าง นะฮะถอดทำไมถอดทำไมนะถอดล้อทำไมครับเห็นไหม ถอดเพื่อเราจะยิงเนี่ยนะฮะต่างๆนะฮะเราจะใช้น้ำยาก่อนนะฮะแล้วก็ยิงนี่ดูพวกเห็นไหม marking ลูกยงลูกยางผมชัดเจนนะ เห็นไหมครับโช้คเชิร์กไม่มีรั่วไม่มีเยิ้ม นะฮะอ่าแบบนี้ก็ชัดเจนนะครับ อ่า มาด้านข้างมีสัญลักษณ์ไฮบริดนะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะท่านผู้ชมเป็นสีเดียวกับตัวรถคิ้วกระจกทั้งสี่บานตัดด้วยโครเมียมมือเปิดเป็นโครเมียมมาพร้อมระบบ smart keyless นะครับมาถึงตรงนี้นะดูโครงสร้างแบบ แบบ แบบแก้ผ้าเลยนะฮะ แบบแก้ผ่อนแก้ผ้ากันเลยมาดูครับ อ่า เห็นยังแก้ผ้าอยู่ <laughs> มาเริ่มจากความเดิมของ ประตูบานแรกก่อนนะฮะนี่ตะเข็บเดิม นะไปช้าๆนะไปช้าๆอ่าไล่เรียงมามีลูกยางสันลอนเนี่ยเห็นไหมสันลอน การขึ้นรูปความสม่ำเสมอของสีเอาเล็บสัมผัสดูได้ตรงนี้เห็นไหมไม่นิ่มจนเกินไปไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็แผ่นไปตรงซอก เห็นไหมครับเดิมๆนะซอกเดิมไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับอ่าแผ่นไปตรงแป้นวางเท้าดูง่ายเลยแบบนี้เห็นไหมท่านผู้ชมว่ารถผมไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำเห็นไหมครับพรมพื้นซับในต่างๆนะครับเห็นไหม โอ้โหเห็นยันนะ ก็แก้ผ้าแบบนี้ก็ต้องเห็นหมดเลยอะนะท่านผู้ชมเห็นไหมว่ามันไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำจริงๆเห็นโครงสร้างเห็นพื้นรถอะ ปกติไปขอเขาดูได้ไหมไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหม พื้นรถเนี่ยเม็ดอาร์คเต็มไปหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมมันจะมีแผ่นรองความร้อนอยู่นะเนี่ยเนี่ยแผ่นรองพื้นเนี่ยอันเนี้ยสำคัญนะ อ่ามันจะวางอยู่ตรงไหนนะนี่วางอยู่อย่างนี้นี่เห็นไหม อ่ามันจะวางแล้วก็จะมีพรมพื้นทับมันไปอีกรอบหนึ่ง นะฮะท่านผู้ชม โอเคนะฮะแล้วดูโครงสร้างเนี่ยให้เห็นเม็ดอาร์คชัดๆหมดเลย นะครับ ทั้งบานเลยนะฮะ เห็นไหมครับการเชื่อมนะฮะอ่าด้วย robot นะฮะหรือว่า อ่าเชื่อมในโรงงานนะฮะท่านผู้ชม ชัดเจนนี่ สติกเกอร์กรอนประตู บานถัดไปเห็นไหมน็อต เสาบีสวยงาม โอเคเลยแบบนี้ บานแรกผ่านนะฮะ Exclusive Exclusive บานที่สอง นะดูประตูก่อน แหมแบบนี้ไม่แทบไม่ต้องดูนะท่านผู้ชมสัมผัสแค่นี้ผมสัมผัสได้เลยว่าแท้เดิม นะครับอ่ะโครงสร้างเหมือนกัน นะดูตะเข็บ ความสม่ำเสมอของสีดูให้ดีนะเป็นเนื้อเดียวกันท่านผู้ชม นะฮะไล่เรียงไปเลยเห็นไหมครับชัดเจน นะครับโอ้โหเนี่ยเห็นไหมที่นั่งแถวที่สองเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย วางเบาะอยู่ตรงนี้นะ และหน้าถังน้ำมันเห็นไหมท่านผู้ชม อ่าถังน้ำมันแล้วเห็นแบตเตอรี่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูแบตเตอรี่อ่ะ ดูโครงสร้างไปก่อนนะครับมาท้ายรถครับ มาดูท้ายนะท่านผู้ชมนะฮะสวยงามกล้องมองหลังมีนะนี่มันจะมีพรมอยู่นะตรงนี้เห็นเลยเห็นไหม ฝาท้ายก็มีตาปั๊มโตโยต้าฝากระโปรงหน้าก็มีฝาท้ายก็มีท่านผู้ชมเห็นไหมและดูรอยยึดนะฮะฝาท้ายมีการแกะมานะคันนี้ แต่ฝาท้ายเดิมเห็นไหมแกะเพราะอะไรมานี่ แกะเพราะอะไร แกะทำสี นะฮะผมไม่มีความจำเป็นต้องบอกนะฮะท่านผู้ชมย้ำกันอีกครั้งหนึ่งผมรีวิวรถเนี่ยผมชัดเจนนะครับตั้งใจรีวิว นะครับสภาพเป็นอย่างไรก็รีวิวแบบนั้นเลยรถคันนี้นะฮะท้ายเนี่ยมีการเบียดสะโพกด้านขวามานะฮะมีการเบียดสะโพกด้านขวามามีการเก็บงานมาเนี่ยช่วงเนี้ยอ่ามีการเบียดมานะครับแต่ไม่หนัก แต่ไม่หนักดูตามผมไปเลยนะท่านผู้ชม อ่ะมา ดูภายในนะฮะเห็นไหม นี่คือหลุมยางอะไหล่ท่านผู้ชมนะฮะยาแนวท้ายเดิมๆนะครับลูกแบตเตอรี่สตาร์ทอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ และนี่แบตเตอรี่ไฮบริดท่านผู้ชม ลูกใหญ่ๆยาวๆแบบนี้แหละนะฮะตอนนี้ค่าตัวนะฮะจากโตโยต้าเลยของแท้มือหนึ่ง เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น บาทไทยนะฮะท่านผู้ชม นะครับแต่ตัวนี้รับประกันสิบปีมีการรับประกันถึงปีสองพันยี่สิบเจ็ด นะฮะพอรถปีสิบเจ็ดก็เหลืออีก สามปี นะครับอ่าแล้วก็นี่ครับรอยเบียดด้านขวาด้านซ้ายของตัวรถนะฮะเห็นไหม มีการเก็บงานมาแต่ไม่หนักนะท่านผู้ชมไม่ได้แบบว่าชนหนัก นะฮะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะฮะมีการเก็บงานมานะครับ อ่า มีการเก็บงานมีการทำสีมาเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม ชัดเจนแต่ฝาท้ายเดิม นะฮะฝาท้ายเดิมนะครับนี่มันโดนเล็กน้อยท่านผู้ชมโดนเบียดนะฮะผมไม่มีความจำเป็นต้องบอกนะพูดอย่างนี้เลยนะฮะผมไม่บอกก็ไม่มีใครรู้หรอก ถูกไหมผมบอกว่าดีก็ดีผมก็เชื่อแบบนั้นนะแต่ก็นี่แหละคือการรีวิวนะฮะมันพูดออกไปแล้วมันนำเสนอออกไปแล้วเนี่ยนะฮะอีกอย่างหนึ่งผมมีความเชื่อ ว่าเราไม่สามารถที่จะ โกหกได้ นะอีกอย่างเราต้องการค้าขาย ในอาชีพนี้ก็ต้องรักษาจุดยืน นะครับผมวันนี้ขายไม่ได้เยอะแยะนะ ขายไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายไม่ได้เป็น ขายเยอะที่สุดในประเทศแต่ การรีวิวผมก็คิดว่า ผมตั้งใจจะรีวิวให้มันละเอียด มากที่สุดเท่านั้นเองนะครับนี่คือจุดยืนนะครับท่านผู้ชมไม่มีความจำเป็นต้องบอกบอกสวยก็จบถูกไหมแต่นี่คือช่องผมเว้ยท่านผู้ชม นะฮะอยากนำเสนออะไรแบบนี้ครับ อ่า มา ประตู เห็นไหมครับ เนี่ยตะเข็บเดิมนะฮะ อ่าแผ่นไปเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมครับเม็ดอาร์คชัดเจน นะครับทั้งสี่บานนะครับเห็นไหมเดิมๆสนิทของผมเห็นพื้นรถไหมเนี่ย เห็นไหม อ่า มาบานที่สุดท้ายนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับ ตะเข็บเดิมนะฮะเดิม อ่าไล่เรียงมาจนถึง ขอบซอก เห็นไหมครับท่านผู้ชมชัดเจนเม็ดอาร์คครบๆเลยนี่แผ่นเพจ นะฮะ ตัวนี้นะฮะเลขเครื่องเลขถังอยู่ตรงนี้นะอ่าแผ่นไม่แกะแปะใหม่นะท่านผู้ชมตัวนี้ปีสองพันสิบเจ็ดตรงปีนะฮะไม่ใช่ลากจดนี่น็อตยึดต่างๆมอกครบ นะฮะหลังคาบางๆอ่ะคราวนี้หมูมาดูภายในที่ลูกค้าไม่มีโอกาสได้เห็นเราจะมาบอกเขากัน เห็นไหมครับท่านผู้ชม อ่ะเริ่มจากหลังคาก่อนเนี่ยเคยเห็นไหมหลังคาแบบนี้ เหมือนหลังคาบ้านเลยไหม มีคานนะฮะเห็นไหม อ่าเนี่ยเดิมๆเลยมีแอร์แบ็กวิ่งอยู่นะฮะเห็นไหมครับเนี่ยเส้นแอร์แบ็กเนี่ยวิ่งอยู่นะฮะท่านผู้ชม เห็นไหมวิ่งไปจนถึงด้านหลังเลยเพราะว่าแอร์แบ็กรอบคันนะฮะคันนี้หลังคาเดิมๆบางๆเห็นไหมไม่มีสนิม นะครับโครงสร้างเสา เสา A คือเนี่ยนะเสา A เห็นไหมเสา A เดิม เสา B เห็นไหมครับ เสา C เห็นไหม อ่าชัดเจนนะครับ แล้วก็โครงสร้างการยึด นะฮะนี่ พื้นรถสันลอนต่างๆ อยู่ครบ นะฮะเดิมๆเลยเนียนๆ belt นี่นะฮะเห็น belt ไหม เนี่ย belt เนี่ยนะเห็นไหมลูก belt นะเห็นไหม ม้วน belt ม้วนไอ้เข็มขัดนิรภัยอ่ะเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าใครไม่เคยเห็น และนี่คอนโซลตรงกลางนะฮะอ่าที่ยึดช่องแอร์แถวที่สองเนี่ยปลายช่องแอร์วิ่งมานะครับ และนี่คันเกียร์นะครับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ และนี่คือ เลขตัวถังอยู่นั่น นี่เห็นไหม เลขตัวถังเดี๋ยวหมู insert ให้เขาเห็นเลยนะอ่าเลขตัวถังอยู่ตรงนั้น นะครับท่านผู้ชมแล้วมาดูตู้แอร์ นี่ รถเนี่ยนะถ้าจมน้ำมาเนี่ยนะท่านผู้ชมเนี่ยพวกนี้เป็นสนิมหมด นะฮะ เนี่ยเป็นสนิมหมดนะฮะแบบนี้เดิม นะครับชัดเจนเลย นะครับซื้อรถมือสองเนี่ยได้เห็นการรีวิวแบบไม่ใช่รีวิวเดี๋ยวจะเหมือนว่าชมตัวเองได้เห็นสภาพรถที่เขาถอดแบบนี้ถือว่าดี นะฮะท่านผู้ชมดีกว่าที่เขาแต่งองค์ทรงเครื่องมาแล้ว และเราไม่สามารถขอดูได้นะฮะท่านผู้ชมนี่คือความเดิมนะฮะอ่ะเดี๋ยวกล้อง ไปดูของที่เขาถอดไว้หน่อยอยู่ตรงไหนหมูเดินตามมาเลย เลียวๆไปเลย นี่ท่านผู้ชม เห็นไหม เสา A เห็นไหมครับเสา B เห็นไหม เสา C อ่าด้านหลังลำโพงลำโพง พื้นพรมดูความใหม่ เห็นไหม ความใหม่เห็นไหมผมฟอกแล้วผมฟอกให้จริงทำให้จริงเห็นไหม เห็นไหมครับให้มันสะอาดเลยมันมีพวกดินเปื้อนรองทงรองเท้าไปเนี่ยนะฮะเราทำให้ทำให้เนียนเลยแล้วตากแดดให้หมาดจริงๆ นะครับท่านผู้ชมมาดู หลังคา รอยเจิมรอยยันไม่มีเห็นไหม เห็นไหมครับทำให้สะอาดจริงๆนะฮะ แบบนี้คือสบายใจได้เลยนะครับ คันนี้การันตีได้เลยโครงสร้างนะฮะเอาคลิปเป็นประกันอยู่แล้วนะครับ สเต็ปต่อไปเดี๋ยวรอประกอบนะ รอประกอบแล้วผมจะไปรีวิวภายในนะฮะจนถึงการทดลองขับ ไปติดตามครับไม่รู้ว่าชุดนี้จะทันไหม นะฮะอาจจะเป็นอีกชุดหนึ่งก็ได้หรือว่าถ่ายอีกวันหนึ่งก็ได้นะฮะท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูภายในกันภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีเบจนะฮะท่านผู้ชมผมเริ่มจากแผงข้างก่อนบุหนัง ตรงนี้ลายไม้เห็นไหมครับสภาพดีนะฮะกระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติ มีม่านด้านข้างด้วยนะฮะมือเปิดเป็นโครเมียมดูความสะอาดของเบาะท่านผู้ชม นี่ได้รับการฟอกการทำความสะอาดมาแล้วนะฮะเห็นไหมหนังเดิมนะ หนังเดิมเลยนะฮะเป็นหนังรูนะครับเบลใหม่กิ๊บเห็นไหมครับ หนังตึงเปี้ยเลยนะฮะสะอาดสะอ้านเลยนะฮะเห็นไหมต่างกันลิบเลยนะครับกับเมื่อกี้นี้นะครับทำความสะอาดเราทำแบบจริงๆจังๆอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมอ่ะผมมาลองนั่งดูนะฮะ ภายนอกสีฟ้าภายในตกแต่งด้วยสีเบจหรือว่าสีครีมเนี่ยมัน มันรับรู้ได้ถึงความสบายตานะครับผ่อนคลายนะครับและรถดูกว้างนะครับดูสะอาด นะครับอ่าสวยงามนะครับมือเปิดอ่ามือจับบนหลังคาเห็นไหมครับหลังคาสะอาดอยู่แล้วนะครับและนี่เบาะด้านหน้ามีมือจับ ท่านผู้ชมเห็นไหมอ่าผู้สูงอายุใช้ได้เลยกระเป๋าจิงโจ้นะครับช่องแอร์ลายไม้สองช่องพรมพื้นใหม่กิฟนะฮะฟอกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเสา ซี มีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยนะฮะม่านหลังไฟฟ้านะครับที่เท้าแขน ลายไม้โอเคเห็นไหมครับท่านผู้ชม ใหม่มากแล้วนั่งสบายแอร์เย็น นะครับอ่า legroom headroom เหลือๆกลิ่นเนี่ยนะฮะสะอาดมากท่านผู้ชม นะฮะอย่างนี้เลย มาตำแหน่งผู้ขับขี่ครับแผงข้างประตูบุหนังนะฮะท่านผู้ชมลายไม้กระจกไฟฟ้า central lock ล็อกกระจก ปรับกระจกซ้ายขวา memory seat ของเบาะไฟฟ้าสองตำแหน่งจดจำและดูเบาะท่านผู้ชม เบาะปรับไฟฟ้าเห็นไหมฮะอ่ามีด้านหลังมาด้วยปีกเบาะเดิมไม่ทรุด สภาพดีนะฮะเดี๋ยวลองมานั่งหน่อย อ่านั่งสบายนะครับท่านผู้ชมนิ่มนวล นะฮะเบาะนิ่มมากเลย นะครับและนี่ ตามมือมาเลยนะที่เปิดฝาถังน้ำมันที่เปิดฝาก็ฝาท้ายที่เปิดฝากระโปรงหน้าไล่เลียงขึ้นไปนะฮะ Engine Start Stop นะครับกระจกหูช้างปรับพับไฟฟ้า ปุ่มการลื่นไถลนะฮะปุ่ม จุดอับสายตานะฮะ blind spot monitor นะฮะเตือนก่อนที่เราจะแซงนะครับปุ่ม Parking Sensor ช่องแอร์เรือนไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โล นะครับ ค่าเฉลี่ยปีหนึ่ง สองหมื่น โล ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยนะท่านผู้ชมไม่เยอะนะอ่าถัดมาก้านด้านขวาเป็นไฟหน้าไฟต่ำ ไฟสูงไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ก้านด้านซ้ายเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับท่านผู้ชม พวงมาลัยเป็น multifunction หุ้มหนังตัดด้วยลายไม้อ่ารับสายวางสายได้มี cruise control สภาพดีนะครับอ่าพวงมาลัยเป็นแบบ manual นะปรับทิศทางได้นี่ เห็นไหมครับ อ่าเบาะนั่งสบายนะครับ อ่าแป้นคันเร่งเบรกมืออยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม หมูแผ่นเข้าไปหน่อยนะอ่าเห็นไหมเนี่ยนี่เบรกมือนะฮะขออภัยนะขออภัย นะครับท่านผู้ชมที่วางเท้าถนัดถนีดีครับ โอเคโดยรวม perfect นะฮะอ่าเดี๋ยวดูคอนโซลตรงกลางกันต่อครับ หลังคาไม่มีรอยเจิมรอยยันนะท่านผู้ชมสะอาดตานะฮะที่ไฟ เนี่ยไฟส่องสว่างที่ใส่กรอบแว่น ที่บังแดดมีกระจกสองหน้าพร้อมกับไฟนะครับกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ เสา A มีแอร์แบ็กนะถุงลมนิรภัยกระจกบานหน้าไม่มีแตกร้าวคอนโซลด้านหน้าสีดำนะครับนาฬิกาช่องแอร์และหน้าจอเจ้าของเดิมเขาไปใส่ Android จอใหญ่มาเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยแล้วก็ลิงก์กับพวกการเปิดปิดประตูหมดเลยนะฮะ อ่าโอเค หน้าจอนะฮะท่านผู้ชมเล่นอะไรได้บ้าง เห็นไหมครับ ก็มีเดียต่างๆนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้นะครับ แล้วก็ลิงก์กันกับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยนะ อ่าโอเค นะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้มีระบบฟอกอากาศนาโนนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เอ ซี ต่างๆ ม่านหลังไฟฟ้านะครับเนี่ยชอบฟังก์ชันตัวนี้นะ ลมเย็นที่เบาะนะฮะอ่าลมเย็นขึ้นมาเวลาเดินทางไกลๆเนี่ยนะฮะก้นไม่ร้อน Eco Mode อี วี Mode นะฮะมีมาให้ แล้วก็คอนโซลเกียร์ตกแต่งด้วยลายไม้นะท่านผู้ชมเป็นเกียร์ถุงนะครับเกียร์ ซี วี ที นะครับหัวเกียร์ตกแต่งด้วยลายไม้สวยงาม อันนี้ที่ใส่ขวดน้ำ อันนี้ช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบ Power Outlet และนี่ครับที่ชาร์จมือถือแบบไร้สายนะฮะ อ่าเราเอามือถือของเราเนี่ย นี่วางได้เลย นะ ปึ๊บ อ่ามันก็จะ ขึ้นชาร์จไฟให้ ขึ้นไหม ของผมมันใหญ่อะ มันขึ้นให้นะท่านผู้ชมอ่าแล้วก็ที่เท้าแขน นี่เลื่อนได้เก็บของได้ดูความใหม่ นะเก๊ะใส่ของอันใหญ่มากเลย อันนี้เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับพรมพื้นต่างๆเบาะตัวนี้ใหม่ โดยรวมโอเคเลยท่านผู้ชมรถเจ็ดปีสภาพถือว่าดีมากๆนะครับ สเต็ปต่อไปเดี๋ยวผมพาเจ้า Camry คันนี้นะฮะสีฟ้าเนี่ยนะฮะน้ำทะเล ไปทดลองขับดูอัตราเร่งแล้วก็ช่วงล่างกันครับ มาออกถนนจริงกันครับท่านผู้ชม อ่า กับเจ้า Camry นะฮะ นั่งสบาย นะครับเป็นรถที่นั่งสบายนะครับท่านผู้ชม เบาะนั่งได้เต็มนะครับพวงมาลัยจับได้เต็มไม้เต็มมือทัศนวิสัยในการมองดี อ่า เงียบ อัตราเร่งดีนะฮะท่านผู้ชมปื๊ดป๊าดเลย ตัวนี้เนี่ยนะฮะเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเบนซินนะครับบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยฮะให้พละกำลัง สองร้อยห้า แรงม้านะฮะไม่ต้องห่วงครับปูดปาร์ตแน่นอนจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับส่วนอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับเดินทางไกลๆเนี่ย สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยทำได้สบายๆนะครับผมเคยเหยียบ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า นะฮะเดินทางต่างจังหวัดก็ยังอยู่ในเรท สิบห้าถึงสิบหก กิโลลิตรเลยนะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันขับสบาย นะครับช่วงล่างดี นะครับอย่างคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเขาไปใส่แม็กมานะครับเป็นขอบใหญ่ขึ้น นะครับก็จะ ก็ต้องคุยกันแบบตรงไปตรงมาลดความนุ่มนวลลงไปนะฮะ เทียบกับเดิมๆแล้วเดิมๆนุ่มกว่า นะฮะเพราะผมขับรถเดิมอยู่ นะครับแต่ไม่ก็ไม่ได้กระด้างนะฮะท่านผู้ชม ลองอัตราเร่ง โอ้โห ดู นี่ร้อยสี่นะท่านผู้ชม ปึ๊ดเดียวเลยนะฮะ ขึ้นคอสะพาน ขอโยกหน่อย อืม โยกทีนะ อ่า โอเค นะฮะ อัตราเร่งไม่ต้องห่วง นะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าจะเอาความรู้สึกของผมเป็นที่ตั้งนะครับ นะ ไม่เกี่ยวกับ ท่านใดนะ ถ้าเอาความรู้สึกผม ผมกลับไปใส่ล้อเดิม นะครับ ด้วยอายุด้วยอะไรของผมชอบแบบขับแบบเดิมๆนะ เดี๋ยวจ้ำตรงนี้ให้ดูหน่อยนะท่านผู้ชมที่ร้อยยี่ นะ นี่เห็นไหมจ้ำแล้วนะ ปึ้ง โอเค ช่วงล่างดี นะครับ โชคเชิกดี นะครับ แต่ก็ล้อก็เป็นล้อแม็ก สวย สวยไหม แล้วแต่มุมมอง แต่ถ้าสำหรับผมต้องเดิม <laughs> ไม่รู้ ชอบขับรถเดิมๆมากกว่านะครับท่านผู้ชม อ่า โอเค คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะ ที่สมรรถนะดี สภาพดีราคาจับต้องได้นะครับ รถปี สิบเจ็ด ตัว Minor Change ออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เหลือ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เนี่ยนะฮะ บอกได้เลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ นี่คือรถยนต์มือสอง ดาวสูงๆเข้าไว้และผ่อนให้น้อยปีถึงจะคุ้มค่าครับ ดอกเบี้ยรถยนต์มือสอง แพงกว่าป้ายแดงทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม คันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพดีนะครับ มีตำหนิไหมมีนะ อ่า สะโพก สะโพกด้านขวานะ เออ สะโพกซ้ายพูดผิด ซ้าย อ่า สะโพกซ้ายท่านผู้ชม มีเบียดมา มีเก็บงานเรียบร้อยแต่ไม่ได้ถือว่าชนหนักนะครับท่านผู้ชม ผมไม่มีความจำเป็นต้องบอกนะฮะ บอกไปแล้วนะครับ แต่นี่คือช่องของผมอยากจะรีวิวอะไรที่มันแบบ ชัดเจนนะครับท่านผู้ชม คันนี้สภาพดีนะครับ อ่า รับประกันว่าไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์แท้ ใครสนใจก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า ผมรับสายเองนะครับ ยืนยันว่าคันนี้สภาพดีครับ ครับท่านผู้ชมและนี่คือ Toyota Camry นะฮะ สองจุดห้า HYBIRD Navigator ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อ่า บอดี้รอบคันผมดูแล้ว ภายในดูแล้ว ทดลองขับ ก็ทดลองแล้วนะฮะ ดีครับท่านผู้ชมราคาไม่แรงนะครับ ใครสนใจโทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า ผมรับสายเองนะครับท่านผู้ชม ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะ ขอย้ำจุดยืนว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจ มีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผม มาเจอกันครับ